สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวนะจ๊ะ เป็นเกรด B สิบ บาทนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าเกรด B ทางร้านเราประมาณไหนนะคะ มาดูกันจ้า ตัวละ สิบ บาทนะคะคุณลูกค้า เป็นงานเกรด B ค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพดีนะ ไม่มีขาด ไม่มีผ้าเน่านะคะ เก่าๆซีดๆไม่มีนะคะ เกรดนี้นะคะ แม่ค้าทิ้งหมดเลยนะจ๊ะ ถ้าสภาพมันไม่ดีนะ สิบ บาทนี้คุณลูกค้าเอาไปขายแบบ ถ้าตามตลาดนัด สามตัวร้อยได้นะคะ ตัวละ สามห้า สี่ตัวร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเน้นแบบไวๆเนาะ เอาไปขายแบบตัวละ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ได้ทุกตัวนะคะ ได้ทุกตัว เสื้อพื้นบางตัวสภาพดีนะคะ ที่ใส่เสื้อพื้นไว้ให้เพราะว่าสภาพดีนะ คุณลูกค้าเอาไปขายตัวละ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ได้ทุกตัวนะ สภาพใหม่ทุกตัว ดีทุกตัวเลย